อ่าก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะ วันนี้เราก็อยู่ใน map Return to Toilet Tower Defense นะครับ อ่าก็ยังอยู่กับ map นี้เหมือนเดิมเลยนะ ก็ถ้าตราบใดที่มันยังมีคนดูผมก็ ยังหาคอนเทนต์ของแบบนี้เรื่อยๆนะ map กอล์ฟเนี่ย เออจะว่าไปวันนี้มันมีอัปเดตนี่ แต่ว่า part สองผมว่ามันก็ น่าจะโอเคแหละก็คือ มันมีที่อัปเกรดมานะเผื่อเผื่อใครไม่ได้ดู ภาพที่ผมปล่อยลงในชุมชน คือมันมีที่อัปเกรดมาเหมือนแบบเหมือนเพชรซิมเลยอ่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ไว้หน่อยแล้วกันนะ แล้ว อีกสองภาพหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นการปรับโมเดลมั้งผมว่า เออวันนี้ผมจะมา เอาสองตัวเทพนี้ไปลง Nightmare ดูนะคือ จะจะมาลองเล่นด้วยกันอะว่ามัน จะโอเคไหมโอเคกว่าเล่นตัวเดียวหรือเปล่า ก็คือเอามาจับคู่กันนะว่า เอ๊ะจะเป็นยังไงเมื่อเอาสองตัวเทพมาลง Nightmare มันจะผ่านหรือเปล่า หรือว่ามันจะยากกว่าเดิมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ป่ะ
Two thousand years later.
อ่าโอเค <coughs> เรามาเริ่มกัน wave ห้าเลยละกันนะ ส่วน wave แรกเนี่ยผมคงต้องไม่อธิบายอะไรมากนะเพราะผมก็เคยโซโล่ให้ดูรอบหนึ่งแหละ ก็คือ ก็ วางนินจาไปก่อน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยต้นเกม อ่าหลังจากนี้ผมก็จะเอา mech ให้ถึงเลเวลสี่นะ ไม่ก็ level max เลยก็ได้ ถ้ามีตังค์พอ โอเคพอ เอา mech ขั้นนี้มันก็ <coughs> จะสบายขึ้นนะ พอเป็นเลเวลสี่อ่ะมันก็จะยิงบอสได้ โอเคผมจะอัพ mech ขั้นสุดเลยแล้วกัน อ่ะระหว่างนี้ผมก็จะปล่อยให้ mech มันเคลียร์ไปนะแล้วเราก็จะอัพตังค์รัวๆใช่ตอนนี้ผมมีแผนที่จะวาง mythic ตัวตัวหนึ่งไว้สัก ตรง ตรงหัวมุมนี้นะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยมีตังค์อ่ะเดี๋ยวขออัพตังค์ก่อน จริงๆมันก็เล่นไม่ยากหรอกนะไม่ คือข้อดีของแบบนี้มันก็ไม่มี stun อะอย่างที่ผมอธิบายไป ถ้ามันมี stun เนี่ยมันเล่นยากนะถ้าไม่เอาตัวล้าง stun มา อ่าเดี๋ยวเราจะมา อัพอัปเกรดให้ Speaker Guy กันเลยละกันให้มันเลเวลสามนะครับ อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะคือ uts มันขึ้น เอ โอ อี ไวกว่า utc นะผมก็เลยเลือกที่จะใช้ uts ก่อนพอ late game เนี่ยเราก็ วาง ยู ที ซี ด้วยนะ วางสลับสลับกันไปอ่ะ จะเน้น ยู ที ซี หรือจะเน้น uts ก็ได้เพราะว่า ดี พี เอส มันใกล้กันนะ ใกล้เคียง โอเค จะปล่อยหลุดไปก็ได้นะ เพราะว่าเบคเคลียร์ชิลอยู่แล้ว โอเค จังหวะนี้ผมก็จะจะวางเป็น ยู ที ซี แล้วนะ ก็คือผมจะวางสลับสลับกันไปนะครับเมื่อกี้เผลอเอา auto ออกอ่ารอบนี้ผมจะเล่นแบบ auto skip นะ ก็คือผมจะไม่หยุดเลย แม้แต่ wave เดียวนะ ก็คือวัดกันไปเลย เล่นสองตัวให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย อ่าอัพเดอสี่เออ แต่ผมเหมือนจะเล่นสองตัวเนี้ยไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นนะผมมารีวิวตัวไง ไม่ได้มาเล่นโชว์จริงๆนะ ตั้งแต่ต้นเกมแล้วช่วงนี้ผมขออัพ เอ่อแซนด์วิชให้ตันหมดทุกตัวแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ late game มากๆกับกลางเกมอ่ะ อ่ะโอเค ตอนเนี้ยผมก็จะเป็นเน้นอัพ ยู ที ซี นะครับ แล้วก็จะวาง uts นะ แต่ว่าจะไม่เน้นวาง uts เยอะนะครับ เออ ใช่ ผมจะไม่เน้นวาง uts จนเยอะเกินไปนะ เราจะวางสลับสลับกันไปนะครับ ตามที่ผมพูดเลยนะ โอเค ตอนนี้ uts ตันหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ยู ที ซี ก็ตันไปหนึ่งตัว แล้วตอนนี้ผมก็จะวาง ยู ที ซี ตรงนี้นะครับ วางติดกันเลย แบบสิงร่างเลย โอเค <coughs> ตอนนี้น่าจะเป็นมุมที่ดีที่สุดสำหรับผมแหละ เท่าที่ผมดูนะ อาจจะมีมุมที่ดีกว่านี้นะ แต่ผมไม่รู้จะวางยังไงแล้ว โอเค wave สามสิบหกก็ยังชิวๆอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเราตัดไป wave ที่สี่สิบเลยแล้วกันนะ ไม่ใช่สิ wave สี่สิบแปดนะ เพราะว่าเราจะไปเจอกิจกันเลยนะ โอเคมา wave ที่สี่สิบแปดแล้วนี่มาดูกันว่าผมจะเคลียร์กิจไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะชิลนะตุยเย่เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรารอ wave นี้นะว่าจะมีกิจมาเพิ่มหรือเปล่า ตัวพวกนี้ก็ easy นะ คือเคลียร์สบายโอ้กิจมาสองตัวนะ แต่ว่าก็ไม่ขนามือหรอกเคลียร์ได้ เชื่อผมสิ <laughs> เออเคลียร์ได้ อย่าไปกลัวเนี่ย โอเค เหมือนจะทำเวลาได้ออกมาดีอยู่นะผมว่า อาจจะผมขอวาง ยู ที ซี นะ อ่า เป็นอย่างที่ผมพูดแหละ คือผมจะวางสลับสลับกันไปนะ แต่บางที่ผมจะเน้นวาง uts นะ ก็คือมันอัพถูกนั่นแหละ อัพถูก แต่ว่าได้ ดี พี เอส ใกล้เคียงกับ ยู ที ซี อ่ะ ก็โอเคปะ ผมว่า อ่า ก็ไม่ได้จะมีอะไรแล้วแหละ คือก็ผลก็ประมาณนี้เลย ก็คือจบประมาณ เก้านาทีครึ่งอ่ะ แต่ถ้าเล่นดีๆหน่อยก็ แปด นาทีนะ แต่ผมยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หามุมไม่ค่อยดีนะ อ่ะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีก ทำคลิปแบบอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย